ธรรมะพระศาสดาเรื่องชีวกผู้ยังไม่ตาย ในวรรณคดีบาลีมีเรื่องเล่ามากมายที่บันทึกตัวอย่างชีวิตบุคคลที่น่าเรียนรู้เอาไว้ ในบรรดาอารยชนเหล่านั้นหมอชีวกกุมารภัจจ์บิดาแห่งการแพทย์ตะวันออกเป็นบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตน่าศึกษายิ่ง เพราะท่านนอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์แห่งวงการแพทย์แล้ว ท่านยังได้เป็นแพทย์หลวงประจำพระองค์ของอัครบุคคลของโลกอย่างพระพุทธเจ้าและมหาราชผู้ทรงธรรมอย่างพระเจ้าพิมพิสารอีกด้วย นับว่านอกจากจะมีความสามารถแล้วท่านยังมีบุญญาธิการอย่างสูงส่ง แต่กว่าจะมีวันนั้นได้ท่านได้ผ่านความลำเค็ญมาไม่น้อยเลย ปราชญ์บางท่านถึงกับกล่าวไว้ว่าชีวิตของหมอชีวกนั้นเป็นชีวิตที่น่าสังเวชและชื่นชมไปพร้อมๆกัน น่าสังเวชยังไงคงต้องติดตามตามประวัติกล่าวกันว่าท่านเป็นลูกของนางคณิกาหรือนครโสเภณีคนหนึ่งนามว่าสารวดี สารวดีเป็นหญิงงามประจำเมืองหรือหญิงงามเมืองนั่นเอง อาชีพของเธอในสมัยพุทธกาลนั้นเป็นที่ขึ้นชื่อลือชากันมากว่ามีเกียรติและนำรายได้มหาศาลมาสู่รัฐมคธ จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ในเวลาต่อมาปรากฏว่านางเกิดตั้งครรภ์ ด้วยความรักและสำนึกในพันธกิจแห่งความเป็นแม่แม้จะไม่ปรารถนาให้มีลูกแต่นางก็ทำร้ายเลือดเนื้อของตัวเองไม่ลง ดังนั้นเมื่อคลอดแล้วปรากฏว่าได้ลูกชาย หล่อนจึงสั่งให้เอาไปทิ้งเสียที่กองขยะนอกเขตกำแพงเมือง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะลูกชายเป็นเพศที่ไม่อาจทำเงินให้แก่เธอได้ โดยในนี้ทารกน้อยจึงไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าหน้าตาของแม่ตัวเองเป็นเช่นไร อย่างไรก็ตามคนเราลงไม่ถึงที่ตายไม่ไหวชีวาตแล้วหรอกก็ถึงใส่ตู้อุดถึงกดหลุมฝังจ้างให้ก็ไม่ตาย จึงเช้าตรู่วันนั้นเจ้าฟ้าชายอภัยพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ให้รู้สึกกระสับกระส่ายใครจะเสด็จเลียบพระนครให้ได้เท้าเธอจึงเสด็จออกตามแรงสังหรณ์อะไรบางอย่างนั้นมุ่งสู่ประตูพระนครทางทิศเหนือ พลันที่โผล่พ้นประตูเมืองก็ทอดพระเนตรเห็นฝูงแร้งกาบินว่อนร้องจ๊อกแจ๊กเซ็งแซ่เหนือกองขยะด้วยความสงสัยจึงรีบสาวพระบาทก้าวเข้าไปดูไกลๆและเมื่อเห็นเป็นทารกน้อยจึงตรัสถามมหาดเล็ก ตายหรือยังทหาร ยังไม่ตายพระเจ้าข้ามหาดเล็กกราบทูล คงเป็นด้วยบุญญาธิการแต่ปางก่อนหรือไม่ก็ด้วยมนุษยธรรมในใจเจ้าฟ้าชายอภัย จึงรับเอาทารกน้อยมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและขนานนามราชบุตรบุญธรรมของพระองค์ว่าชีวกอันหมายความว่ายังไม่ตายแต่นั้นมา เมื่อโตเป็นหนุ่มวัยกระเตาะชีวกเริ่มถูกล้อเลียนหาว่าเป็นลูกไม่มีพ่อบ้างละกำพร้าแม่บ้างละแม้จะอดทนเพียงไรแต่ใครและใครก็คงทนไปได้ไม่นานเท่าไหร่ที่จะยอมให้คนอื่นทิ่มแทงด้วยหอกหรือปากอยู่ทุกวี่ทุกวัน การเป็นลูกกำพร้านั่นเองได้กลายเป็นปมด้อยที่คอยกัดกร่อนหนุ่มน้อยชีวกให้กระอักกระอ่วนและสมเพชชะตาชีวิตตนเองเป็นที่สุด และในวันหนึ่งราชบุตรน้อยก็ตัดสินใจไปจากสภาพสังคมที่ถูกหยามหมิ่นนั้นเธอมุ่งหน้าสู่รัฐตักกศิลา โดยแอบเล็ดลอดหนีไปกับคาราวานพ่อค้าเกวียน แม้จะเป็นถึงราชบุตรบุญธรรมแต่การมาโดยพละการเช่นนั้นชีวกก็ไม่อาจอ้างสิทธิพิเศษอะไรได้ เมื่อไม่มีเงินจึงต้องเอาแรงกายเข้าแลกในที่สุดอาจารย์ก็ใจอ่อนยอมถ่ายทอดวิชาให้ นับจากวันนั้นกระทั่งผ่านไปได้7 ปีวิชาการที่ชีวกตั้งหน้าเรียนอย่างไม่ระยอกก็คือแพทยศาสตร์ตอนเย็นวันหนึ่งชีวกเอ่ยถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับเมื่อไรผมจะจบสักที ชีวกเอ๋ยวิชาการแพทย์นั้นต่อให้เรียนทั้งชีวิตก็เรียนไม่จบดอก อาจารย์หยุดนิดหนึ่งแล้วยื่นข้อเสนอ แต่ถ้าเธออยากจบหลักสูตรก็ได้จะเป็นไรไปพรุ่งนี้เธอจงไปในป่าแล้วค้นดูให้ทั่วสิว่า มีพืชชนิดไหนบ้างที่ใช้ทำยาไม่ได้ ชีวกรับคำด้วยความกระยิมและรุ่งขึ้นจึงมุ่งหน้าเข้าป่าพร้อมศิษย์ร่วมสำนักนับร้อย คนอยู่จนเย็นย่ำศิษย์ร่วมสำนักจึงพากันทยอยกลับทุกคน ยกเว้นหนุ่มนักเรียนแพทย์นามชีวกเท่านั้นต่างหอบพืชหอบสมุนไพรติดมือกันคนละฟ่อนใหญ่แต่ชีวกกลับมามือเปล่า เพื่อนๆต่างมองด้วยสายตาดูแคลนและหมิ่นหยามอยู่ในที ในว่าคราวนี้ศิษย์คนโปรดของอาจารย์ไร้น้ำยาซะแล้ว เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วอาจารย์จึงเอ่ยขึ้น ชีวกทำไมไม่ได้อะไรติดมือมาเลยหรือ อาจารย์ครับผมค้นจนทั่วป่าแล้วไม่มีพืชหรือไม้ชนิดไหนเลยที่ใช้ทำยาไม่ได้ทุกอย่างล้วนเป็นยาได้ทั้งนั้นขอรับ ชีวกตอบฉาดฉานมือประสานตรงหน้าตักใจเต้นไม่เป็นซ้ำคอยฟังอย่างจดจ่อว่าผลจะออกมายังไง อาจารย์พูดขึ้นด้วยสีหน้าแช่มชื่นแสดงความพอใจกับคำตอบ ชีวกเป็นอันว่ามีเธอคนเดียวเท่านั้นที่จบหลักสูตรพรุ่งนี้เธอกลับบ้านได้ ชีวกตรงเข้ากราบเท้าอาจารย์และรุ่งขึ้นก็กลับบ้านมือเปล่า อาจารย์ไม่มอบอะไรให้เป็นพิเศษนอกจากบอกว่า เธอเรียนมา7 ปีแล้วจากนี้ไปเธอจะเห็นผลของสิ่งที่เธอเรียนมาละ เป็นอันว่าชีวกต้องกลับบ้านมือเปล่าแต่ในสมองและสองมือของเธอนั้นเล่ากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นแพทย์ ดังนั้นก่อนที่ชีวกหมอหนุ่มจะกลับมาถึงรัฐมคธนั้นทุกคนที่อยู่ในเมืองต่างรู้จักชื่อ และรอคอยการกลับมาของเขาอยู่ก่อนแล้วด้วยความชื่นชมและกระหายใคร่รู้จัก ใช่ด้วยสมองและสองมือนั่นเองทุกคนเรียกเขาว่าชีวกหมอเทวดา พืชทุกชนิดไม้ทุกต้นไม่มีชนิดไหนที่ไม่เป็นยาคนทุกคนไม่มีคนไหนที่ไม่มีความสำคัญในตัวคุณนั้นมีดีแน่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งค้นหาความถนัดจัดเจนของตนและฝึกฝนให้มันเต็มศักยภาพเต็มที่ และให้ดีที่สุดเถอะ